ไปชมข่าวความเคลื่อนไหวของสหรัฐในอินโดแปซิฟิกกันค่ะ มีความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นในน่านน้ำรอบๆประเทศจีน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ และเรือรบได้ล่องเข้าสู่ทะเลจีนใต้ 1 วันก่อนหน้านั้น เรือพิฆาตของสหรัฐได้ล่องเข้าสู่ทะเลจีนตะวันออก เรือรบได้เข้าไปใกล้ปากแม่น้ำแยงซี ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเซี่ยงไฮ้ เมืองที่ใหญ่ที่สุดของจีน หลังจากนั้นเรือรบได้เคลื่อนทัพไปยังทางทิศใต้ ทางเกาะไต้หวัน ซึ่งปักกิ่งกำลังจ้องควบคุมเกาะนี้อยู่ นักวิเคราะห์ของจีนกล่าวว่า เรือพิฆาตของสหรัฐพุ่งเป้าไปที่ทะเลจีนตะวันออก โดยมุ่งหน้าไปยังบริเวณนี้ทันทีหลังจากล่องออกจากญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวทางทหารของสหรัฐครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนล่องผ่านน่านน้ำสำคัญของญี่ปุ่น เรือบรรทุกเครื่องบินของจีนดังกล่าวจะไปซ้อมรบรอบๆเกาะไต้หวัน